เออซูมเข้าซูมออก สักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ เขาให้เขียนชื่อนะครับ ชื่อนามสกุล เดี๋ยวนะครับ ปานทอง อัตตภูมิ อะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลย เกิดวันที่ ตรงกับวันเดือนปีพศ เกิดวันที่สิบเก้าตรงกับวันพฤหัสบดี เดือน ตุลาคม สองห้าสองสอง ปีมะแม
มะเมีย
มะแม สองห้าสองสอง แล้วก็ ขึ้นไป ขอโชคขอลาภนะครับ นี่คือ ต้องจุด จุดธูปก่อนนะครับ จุดธูปแล้วก็เทียน สาธุ สาธุ แล้วก็เทียนนะครับ เพื่อจะบอกกล่าว ท้าวเวสสุวรรณ อ้าวติดแล้ว เดี๋ยวเทียน แล้วก็ คำถวายนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนังสุขัง อะหังสุขโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมะ หาราชิก ยักขะพันตา พันภูริโต เวสสะ ภุ สะ พุทธัง อะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโน นะโม พุทธายะ สาธุ ข้าพเจ้านายปานทองตระกูล ได้มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้าวเวสสุวรรณ ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภ หน้าที่การงาน การค้าการขาย ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีความสุข ด้วยเทอญสาธุ แล้วก็เปิดน้ำแดงนะครับ น่าจะมีน้ำแดงอยู่นะ แล้วก็แผ่นทองนะครับ อันนี้ เดี๋ยว ใส่ตัง สาธุ แล้วก็เท เทน้ำมัน เพื่อต่อ ชีวิตและโชคชะตา สาธุขอให้ข้าพเจ้า มีอายุขัยยืนนาน สาธุ แล้วต่อไปคือ เอาพวงมาลัยแดง ไปไหว้นะครับ ไปคล้องข้างบน สาธุ สา สาธุ แล้วก็ผ้าเจ็ดสีนะครับ ผ้าสามสี ผ้าสามสีน่าจะมาคล้องกัน ผ้าสามสีนะครับ สาธุขอให้ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภด้วยเถิด ให้ปานทองอัญเชิญ กล้องซูมข้างบนด้วยเลย แล้วก็ ผ้าแดง แดงผูก สาธุ เสร็จแล้วครับ